สวย เราลบไปก่อนนะเหมือนกินนั่นน่ะ สวัสดีครับนะก็อยู่ผมนะครับนั่นเลยนะครับจาก Tananuruk Street Fishing ครับวันนี้หมวกก็จะคับแคบนิดหนึ่ง <laughs> ลืมเอาหมวกมานะครับก็เอาหมวกแถวบ้านมานั่นแหละมันใบเล็กนะครับของแม่แหละเอามานี่ ก็ใส่ไปก่อนนะฮะดีกว่าว่าเดี๋ยวแดดร้อนแล้วก็ มันไม่มีหมวกใส่นะครับก็ดอกเริ่มมาตั้งใจนะครับสำหรับวันนี้ นะครับตกปลา ช่อนคลองนะฮะสาย street fishing ในที่หมายที่เห็นเลยสะพานนะครับข้ามสนามบินไป สนามบินพาณิชย์หรือสนามบินพิษณุโลกนั่นเองนะครับมีคลองอยู่เส้นข้างหน้านะครับแล้วก็ เส้นข้างๆข้างหลังนั่นก็มีนะครับก็ แล้วแต่นะว่าจะตกเส้นไหนนะสำหรับผมตกเส้นหน้านะครับไอ้เส้นหลังนี้ส่วนใหญ่จะเป็นพวกแนวแบบ พวกเหยื่อหน้าดินนะครับเป็นพวกปลา ไม่รู้ชนิดไหนอ่ะตัวน้อยๆนะขยงไม่รู้เหมือนกันนะ โอเคก็วันนี้นะครับเดี๋ยวมาตกกันเลยนะได้รับผลงานยังไงก็บอกกันด้วยนะครับเฮ้ยหมายถึงผมมาบอกทุกคนด้วย <laughs> ก็ทำไม่ได้ก็ไม่บอกนะถ้าได้ก็ลงคลิปนะ นั่นก็เป็นความลับในเราใหม่ว่าทำไมออกมาทุกครั้งไม่แห้วเลยนะก็ประมาณนั้นนะครับ ก็ยังคงลงคลิปอยู่นะครับห่างหายกันไปบ้างนะครับเนื่องจากทำงานเนื่องจากฟื้นฟูสมรรถนะร่างกาย มาหลากหลายอย่างหลากหลายเหตุผลนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็พยายามจะตกให้ทุกคนดูแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปลุยอย่าลืมกดไลค์ subscribe ให้ด้วย <coughs> สำหรับเซตอุปกรณ์นะครับ Daiwa Blazon นะครับ braid 5-2 ปอนด์6ฟุต 4 2 ท่อน ST รหัส Solid ตัวนี้ก็ดึงดีชอบนะครับชอบกับตัวดำแดงที่ใช้ นะครับตัวรอกนะครับ Daiwa Alpha Air นะครับ 7.2 เอ้ย7 7.2 7.2 หมุนซ้ายนะครับตัวนี้เดิมๆเลย นะครับเดิมๆสาย YGK ถัก8 1.2 เบอร์ 1.2 รับแรงได้ประมาณสัก20กว่าปอนด์25 ปอนด์ประมาณนั้นช็อคหน้าของ Duel นะครับของ Duel 20 ปอนด์น่า20 ปอนด์ นะครับ เหยื่อนี่เป็น เหยื่อของผมเองนะครับ Overfly นะครับซื้อได้นะซองละ39 บาทได้4ตัว แถมตาเบ็ดนะครับอย่างดีเบอร์1 O ให้ทุกท่านด้วยนะครับใครสนใจก็ทัก inbox มาได้ เริ่มตกกันเลยเนาะ ปรับหน่วงปรับอะไรก่อนบางทีหน่วงยังไม่ได้เลยบางทีนะ ไล่แทงไปเนี่ยตามชายขอบอย่างเงี้ยนะ บางทีมีปลาช่อนอยู่มันซุ่มอยู่นะ ผมเป็นคนชอบส่งนะ ชอบส่ง แล้วรู้สึกว่ามันเป็นตัวของตัวเองดีนะครับ บางคนเขาก็วัดเลยนะครับผมส่งนิดนึงส่งประมาณสักวินึง นะฮะทำงานเป็นวินาทีนะฮะ ตกปลาเนี่ย ปล่อยนานก็ไม่ดีนะครับ ส่งนานสำหรับไม้สติมันก็จะ เอาเข้าไปพันพวกสวะต่างๆพันพวกอะไรอย่างเงี้ยนะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็ไม่ควรส่งนานนะ สวยนะ มุมนี้สวยมากเลย เคยมีตัวกัดนะครับ แต่เมื่อนานมาแล้ว พยายามตีแล้วล่อมันก่อนนะบางทีมันอยู่ในพวกผักตบนั่น ไม่มีไว้ เรียบร้อย เรียบร้อย เนี่ยไซส์ เป็นไงลงก็ได้เลยนะนี่ผม ตอน cast ไฟฟ้าเสีย ได้ตอนได้ตัวนี้ นี่ครับก็ผลงานสำหรับเช้านี้นะครับกับเหยื่อยาง Overfly นะครับ4ตัว39 บาทดูในเพจได้เลยโปรโมชั่นมีบางทีส่งฟรีนะอยู่ที่ช่วงนะครับที่ผมจะจัดโปรนะ ก็ประมาณนี้นะ ยาง เหนียวนุ่มนะครับก็ทำให้ได้ปลาช่อนนะ ไซส์แบบนี้มา ยาวมากเลยนะ38 เซน นะประมาณ38 เซนแต่ก็ไม่ได้เริ่มตรงนี้มา 38.5 ผมตีให้เป็น38 เซนนะครับกับอุปกรณ์ก็เซตเดิมอะแต่ว่า Blazon แล้วก็ Daiwa Alpha Air นะครับแต่ปลาช่อนไซส์ big ๆอย่างนี้ขึ้นมาก็ หายเหนื่อยหายเหนื่อยนะครับ ใหญ่มากนะ เห็นปะ เนี่ยประมาณเนี้ย เกินเค็มนะเดี๋ยวดูเอาไปทำอะไรกินได้นะโอเค เรือต่อไปหาแต้มต่อไปนะ <laughs> หมายเดิมๆนะแต่เดิมๆเลยนะเนี่ยโอ้โหแสดงมันหลายตัวมากนะ สวย โอ้ว้าวน่าจะส่งสักหน่อย ไล่เคาะตาม แนวที่ผักตบมันอยู่อ่ะมีสิทธิ์ โหแต่สว่างเยอะจริงครับ แทบไม่มีช่องตีเลยนะ ช่องตีแทบไม่มีอ่ะต้องแบบ เนี่ย พ้นไปเงี้ย ซึ่งยากมากนะที่มันจะพ้นไปแล้วโดนไม่โดนกิ่งไม้เลยนะ นั่นก็เป็นว่าทำไมเราต้องฝึกนะฮะ เนี่ยเอาไว้ใช้กับไม้ที่มันเป็นอย่างนี้ แค่เข้าไปในนี้ผมว่าสำหรับผมนะ กำไรแล้ว ทิ้งได้ตัวอีกแม่งโคตรฟินเลยถูกปะ ตีสักพักสักพักนะครับเผื่อมันตามเหยื่อ ไม้แรกๆนี่มันยังไม่รู้นะว่าเหยื่อมา โอ้ยนกหรือว่าปลา นกก็ลองมากินปลาก็มั้งเนี่ย เนาะ1 2 3 4 5สวย perfect เลยมุมนั้นนะอยากเข้า ไม่มีตัว โหถ้ามุมนั้นไม่มีตัวก็ แทบบนหวังแล้วมั้งไง นะ เนี่ยเป็นมุมที่สวยมากเลยนะดูดิ ไม่มีตัว ว่ากันไป พยายามหาช่องหามุมตีนะครับก็ เจอช่องยังไงก็ลองแวะดู หมายถึงนักตกปลานะทุกท่านนั่นแหละนะ ก็มันมีสิทธิ์เป็นไปได้หมดนะครับขอแค่เราลองตีไป บางทีมันเห็นเหยื่อมันวิ่งมาช้าเลยนะปลาช่อน นะครับยิงเหยื่อยางเนี่ยมันชอบนะฮะมันเหมือนลูกปลานะครับ action ลูกปลาลูกหนอนนี่ชอบนักนะฮะไอ้พวกนี้ โอ้ตีไปไหนวะเนี่ย โอ้ เราลบไปก่อนนะเหมือนกินนั่นน่ะ นี่เหมือนกัดไหม กัดละคายอ่ะ ไม่กิน กบ สำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวคงจะต้อง ไปแล้วนะครับเพราะว่าค่อนข้างที่จะสายแล้วสำหรับตัวผมเองก็มีภารกิจไปทำอย่างอื่นต่อนะครับอาจจะไป หาข้าวกินแล้วก็ทำภารกิจอื่นๆนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ผลประกอบการนะครับ อย่างที่เห็นเลยนะครับได้ปลาช่อนไซส์สวย1แต้มนะครับแล้วช่วงวิดีโอช่วงต้นมันหายไปนะก็เหมือนมันวิดีโอมัน fix repair อะไรก็ไม่รู้ไม่เข้าใจเหมือนนะเดี๋ยวลองไปศึกษาก่อนอาจจะเป็นเพราะไฟล์มันเก่าก็ได้นะไอ้ที่เมมเก็บอะนะเอารถไฟมาพอดีเลยเสียงดังหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวปิดคลิปเลยนะครับสุดท้ายนี้ก็ฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเจอกันใหม่คลิปถัดไปนะครับขอบคุณมากที่รับชมเจอกัน